ค่ะข้อที่ 3 นะคะ รถยนต์คันหนึ่งแล่นด้วยความเร็วคงที่ 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใช้เวลาในการเดินทาง 1 ชั่วโมง 40 นาที แต่ถ้าแล่นด้วยความเร็วคงที่ 75 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย จะใช้เวลาเท่าใดในระยะทางที่เท่ากันนะคะ ข้อนี้ไม่ยากเลยนะคะ ระยะทาง ก็ได้จากความเร็วนะคะ ความเร็วก็คูณกับเวลา คูณกับเวลา ทีนี้มาดูนะคะว่าความเร็วเขาบอกว่าใช้ความเร็วคงที่ 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใช้เวลา 1 ชั่วโมง 40 นาทีนะคะ ทีนี้เราก็มาหาเลย 90 คือความเร็ว คูณเวลาที่ใช้ไปทั้งหมดก็คือ 1 ชั่วโมง 40 นาทีก็เขียนเป็นจำนวนคะ1เศษ 40 ส่วน 60 แบบนี้นะคะ ก็เป็น 90 คูณกับ 100 เปลี่ยนจำนวนคะให้เป็นเศษเกินนะคะ 60 คูณ 1 ได้ 60 บวก 40 ได้ 100 ส่วน 60 นะคะ ก็ตัดทอนกันนะ ได้ 150 กิโลเมตรค่ะ ตอนนี้เราได้ระยะทางออกมาละเป็น 150 กิโลเมตร แต่เขาบอกว่าถ้าแล่นด้วยความเร็วคงที่ 75 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จะใช้เวลาเท่าใดในระยะทางที่เท่ากัน เพราะฉะนั้นก็จะตอบโจทย์โดยการเขียนว่าจะใช้เวลา เราก็บอกว่าจะใช้เวลาเท่าไหร่ก็คือระยะทางเท่าเดิม 150 กิโลเมตรนะคะ แต่เปลี่ยนเป็นความเร็วจาก 90 เป็น 75 ก็หารออกมาได้ 2 ชั่วโมงค่ะ สรุปคือข้อนี้นะคะ ถ้าระยะทางเท่าเดิมนะคะ แต่เปลี่ยนความเร็วเป็นจาก 90 เป็น 75 เราจะใช้เวลาในการเดินทาง 2 ชั่วโมงค่ะ 2 ชั่วโมงนะคะ ข้อนี้จดวิธีคิดลงไปค่ะ